สวัสดีครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็จะตอบคำถามนะครับผม เห็นหลายท่านถามมาเยอะว่า ทำไมทุเรียนผมนะมันถึงโตเร็วนะครับผมนะครับ อายุแค่หกปีเองนะครับผม นะสำหรับทุเรียนแปลงนี้อายุแค่หกปีนะครับ ก็คืออย่างนี้ครับผมทุเรียนแปลงนี้นะครับผมมันเป็นทุเรียน เริ่มต้นเลยนะครับผมเอาต้นพันธุ์ทุเรียนบ้านนะครับผมมาปลูกนะครับผม มาปลูกได้หนึ่งปีนะครับปลูกได้หนึ่งปีทาบข้างนะครับผม แล้วก็ทำการทาบข้างได้เลยเลยนะครับผมปลูกได้หนึ่งปีนะครับ ตอนนี้ ระยะเวลาที่ทาบข้างมาก็ได้ประมาณห้าปีแล้วครับผมนะครับรวมกับปลูกมาหนึ่งปีก็เป็นหกปีนะครับผม มีเทคนิคอย่างไรให้ทุเรียนโตเร็วนะครับผม วันนี้ก็ จะมาบอกนะครับผมเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับทุเรียนผมนะวิธีดูแลทุเรียนของผมนะ ทำยังไงให้โตเร็วก็ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้วครับผมนะ ทุเรียนนะครับผม อย่างเช่นนะครับผมวิธีใส่ปุ๋ยก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมสิบห้าวันใส่หนึ่งครั้งนะครับผมนะใส่ตามระยะใบอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ฉีดพ่นเจ็ดวันฉีดพ่นหนึ่งครั้งครับผม ก็ตามนั้นนะครับ กิ่งทุเรียนนะครับผมก็อย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่า ทุเรียนยังไม่ให้ผลผลิตก็สามเดือนแต่งกิ่งหนึ่งครั้งถ้าเป็นทุเรียนพวกนี้มันให้ผลผลิตแล้วก็ ไม่ต้องแต่งก็ได้ หรือตรงไหนมันหนาเกินก็เอาออกนิดหน่อยนะครับผมไม่ได้แต่งเหมือน ทุเรียนเล็กนะครับผมนะครับทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วจะไม่แต่ง ไม่เยอะเหมือนทุเรียนเล็กนะครับ เพราะว่า อ่า มัน มันพอดีแล้วครับผมนะ มันพอดีแล้วสำหรับ ทุเรียนที่ว่าให้ผลผลิตนะครับผมนะมันแต่ผมแต่งออกมาพอพอดีแล้วนะครับนี่ดูได้เลยครับผม นี่ครับกิ่งก็ พอดีครับผมสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะครับ ผลแขนงอะไรสมบูรณ์หมดนะครับ แล้วถามว่าแขนงที่เห็นนี้จะออกตอนไหนก็คือ ก่อน ก่อน ก่อนที่ดอกจะออกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็ต้องออกแล้วครับ ถ้าทำอย่างที่ผมบอกครับผมทำติดต่อกันเรื่อยๆครับผม ทำติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอแบบนี้ไปเรื่อยๆผมบอกได้เลยนะครับผมทุเรียนของท่านนะ บอกได้เลยโตเร็วแน่นอนนะครับผมนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเทคนิคที่ ทำให้ ใบทุเรียนสวย เทคนิคที่ทำให้ใบทุเรียนสวยนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องใช้ยาแพงนะครับผม พวกอาหารไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ยาแพงแค่คุณรู้วิธีนะครับรู้วิธีกำจัดแมลงนะครับผมนะครับกำจัดแมลงยายาพวกยาฆ่าแมลงพวกนี้นะครับผมนะไม่จำเป็นนะครับผมถ้า คุณรู้ว่า มันเป็นแบบนี้แบบนี้จัดยาฆ่าแมลงนี้ต้องใช้ตัวไหนอะไรยังไงเนี่ยต้องต้องทำความเข้าใจนะครับตรงนี้นะครับ ยาฆ่าแมลงผมบอกได้เลยที่ผมใช้มันไม่ได้แพงครับผมขวดละสองร้อยห้าสิบนะครับผม ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทเองนะครับที่ผมใช้อยู่มันมันไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไปนะครับผม แค่เราจัด นะจัดระเบียบ จัดการแต่ละรอบว่ารอบนี้เราใช้เป็นแบบนี้รอบหน้าเราก็ต้องสลับกันนะครับผมนะครับพวกยาฆ่าแมลง ถ้าไม่มันไม่มีแมลงนะครับผมผมบอกได้เลย ทุเรียนของท่านนะ ใบสวยแน่นอนนะครับ ใบสวยแน่นอนนะครับ ทุเรียนท่าน เออเพราะว่ามันมันไม่มีแมลงไงเอออย่างนี้เราก็ดูแลง่ายครับผมนะครับ ช่วงแมลงที่มาเยอะที่สุดก็คือช่วงที่ แตกใบอ่อนนะครับผมเพสลาดอะไรประมาณนี้ครับผม แมลงมันจะเข้ามาเยอะมากครับผมนะครับ เข้ามาเยอะมาก ระยะในการปลูกทุเรียนของผมอยู่ที่แปดคูณแปดเมตรนะครับนี่ครับแปดคูณแปดเมตร มาตรฐานนะครับผมนะ มามาตรฐานอยู่ที่แปดคูณแปดเมตร ไม่ไม่ห่างจนเกินไป และ ไม่ถี่จนเกินไปนะครับ สำหรับแปดคูณแปดเมตร มาตรฐานที่สุดแล้วครับผม คนส่วนมากครับผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกในระยะแปดคูณแปดเมตรนะครับผมแปดคูณแปดเมตรมันจะพอดีเลยนะครับ นี่ครับระยะแบบนี้ มันดูสวยนะครับผม นี่แปลงนี้สามร้อยหกต้นนะครับ แปลงนี้สามร้อยหกต้น ก็มีเทคนิคเทคนิคเล็กน้อยมาฝากกันนะครับวันนี้ถ้ามีอะไรสงสัยยังไง คอมเมนต์ถามได้นะครับผม ใครมีอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาได้ครับผมถามได้นะครับผมไม่หวงวิชานะครับ ให้ความรู้ฟรีนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมไม่ใช่เซลล์ขายปุ๋ยขายยานะครับ ไม่มีการซื้อขายแน่นอนนะครับผม ใครจะทำตามไม่ทำตามก็แล้วแต่ครับผมผมไม่ได้บังคับนะครับ อันนี้คือมาแชร์ประสบการณ์ให้ ทุกท่านได้รับชมว่า ผมทำแบบไหนอย่างไรแค่นี้เองครับผมไม่ได้บังคับให้ใครทำโอเคนะครับผม สวัสดีครับกำลังรดน้ำอยู่เลย